สบายดีเนาะ มื้อนี้จะมาออกหมายคือเก่า แล้วก็จะมารีวิวกบยางจวดเนาะ ตัวที่เอามาใช้มื้อนี้ก็จะเป็นสีดำ สีดำ และหมายที่เราเอามาเทสมื้อนี้ก็คือหมายฝาย เป็นหมายอ่างเก็บน้ำขนาดน้อยเนาะ และฝายตัวนี้นี่ส่วนหลายจะเป็นพวกแหนเนาะ แล้วก็ผักบง ซึ่งกบยางจวดนี้มาเบิ่งนำกันว่ามันจะลุยได้ส่ำใด มันจะลุยได้ดีบ่ แต่ฝากติดตามผลงานต่อไปเนาะ โอ้มาไม่ตัวนี้ อืมฟังไปสองลูกสองโอ้มาแล้วแต้มที่สองนี่ละตัวนี้ตัวใหญ่ตัวสั้นเนาะ กินกบยางจวดสีดำ โอเค อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับกบยางจวด สามแต้มกบยางจวด ເອົາ ກໍສຳເລັດເນາະໃນການເທສເຫຍື່ອຄັ້ງນີ້ ເນື່ອງຈາກມີເວລາຈຳກັດ ກໍເລີຍເປັນເນາະ ເປັນທາງເລືອກໜຶ່ງຂອງນັກຕຶກປາເຮົາ ກົບຢາງຈວດເນາະ. ກົບຢາງຈວດນີ້ ຂໍ້ດີຂອງມັນຄືການລຸຍນີ້ຖືວ່າສຸດເລີຍ ການລຸຍປ່າ ລຸຍແໜ ລຸຍປ່າຜັກບົ້ງເນາະ ຖືວ່າໂອເຄ ເພາະວ່າດີໄຊຂອງການວາງເບັດມັນນີ້ ມັນຈະມີວາງໄວ້ໃສ່ລະຫວ່າງຂາຂອງກົບຢາງ ແລ້ວກະສັນຫຼັງເລີຍ ຕົວເບັດຈະພໍດີວາງເຂົ້າໄປໃນຫ້ອງທີ່ຖືກກຳນົດມາຫັ້ນເນາະ. ເวลาตีใส่หมาย เวลาก็กลับมามันก็จะเฮ็ดให้หลุดการติดการเกาะ พวก เอ่อ หญ้าบอ พวกต้นผักบงบอนะเนาะ เอาโอเค.